วิธีมอบให้ฉันทะและปาริสุทธิ วิธีทำอุโบสถของภิกษุ นับว่าเป็นสังฆกรรมอย่างหนึ่ง ฉะนั้น ภิกษุที่อยู่ในบริเวณวัด หรือแม้แต่จะเป็นพระอาคันตุกะก็ตาม เมื่อถึงวันอุโบสถ ก็จำต้องลงประชุม ทำสังฆกรรมร่วมกัน ต้องนั่งประชุมในเขตสีมาเดียวกัน และต้องนั่งอยู่ในหัตถบาสของกันและกันทุกๆรูป แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นเช่น เจ็บป่วย ก็ทรงอนุญาตให้งดสังฆกรรมได้ แต่ต้องมอบฉันทะและปาริสุทธิ กับภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ให้นำมาแจ้งแก่สงฆ์ แล้วสงฆ์จึงจะทำอุโบสถกรรมต่อไปได้ วัตถุประสงค์ของการมอบฉันทะ ก็เพื่อว่า เมื่อมีกิจที่สงฆ์ต้องวินิจฉัยเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อสงฆ์ลงมติไปแล้ว ภิกษุรูปที่มอบฉันทะให้แล้ว ภายหลังจะมากล่าวหาสงฆ์ว่าทำกรรมไม่ชอบธรรมไม่ได้ เพราะตนเองได้มอบอำนาจให้สงฆ์ไปแล้ว วิธีให้ฉันทะนั้น พึงกล่าวว่า ฉันทังธัมมิ ฉันทังเมหระ ฉันทังเม อาโรเจหิ ข้าพเจ้ามอบให้ฉันทะ ท่านช่วยนำฉันทะของข้าพเจ้าไป ช่วยแจ้งฉันทะของกระผมแก่สงฆ์ ส่วนปริสุทธินั้นแปลว่า ความบริสุทธิ์ เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองว่า ไม่ได้ต้องอาบัติอะไร วิธีให้ปริสุทธินั้นพึงกล่าวว่า ปริสุทธิงธัมมิ ปริสุทธิงเมหระ ปริสุทธิงเม อาโรเจหิ ข้าพเจ้ามอบให้ปริสุทธิ ท่านช่วยนำปริสุทธิของข้าพเจ้าไป ช่วยแจ้งปริสุทธิของข้าพเจ้าแก่สงฆ์ เมื่อภิกษุรูปนั้น รับฉันทะและปริสุทธิของภิกษุผู้ป่วยไข้เป็นต้นมาแล้ว ก่อนสวดปาติโมกข์ ต้องแจ้งแก่สงฆ์ก่อน แล้วจึงจะทำอุโบสถกรรมต่อไปได้